วันพฤหัสบดีที่ 13 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ครับผม ข้าพเจ้าบุญดีโชคดีก็ได้นำ พระประจำวันกับผมนะ ประจำวันอาทิตย์กับผมนะ คือองค์นี้ข้าพเจ้าเห็นสวยงามดีงดงามดีกับผมนะ คือ เป็นพระที่บ้านกับผมนะ เนี่ยประมาณหลายสิบปีแล้วครับผมตรงนี้เห็น เป็นพระที่สวยกับผมจะนำ ขึ้นคอกับผมนะใส่สร้อยกับผมตรงนี้ให้ท่านทุกท่านได้ชมตรงนี้กับผมนะ นี่ครับผมนะ คือพระประจำวันอาทิตย์กับผมตรงนี้ คือเลี่ยมสวยมากกับผมตรงนี้ เลี่ยมเก่ากับผมเนี่ย เราก็เลือกพระที่เมตตาเรากับผมนะช่วยเหลือเรา นะ พระเมตตาเราตรงนี้ครับผมนะเนี่ย องค์นี้ขึ้นกับผมนะ เนี่ยครับผมนะ คือการใช้พระท่านน่ะ การแขวนพระเราเลือกพระที่ราคาที่เหมาะสมกับเรากับผมนะ จะถูกจะแพงไม่สำคัญตรงนี้กับผมนะคือพระที่เมตตาช่วยเหลือเราเท่านั้นกับผมนะ คือข้าพเจ้ามีสร้อยประมาณ 3 4 5 เส้นได้กับผมนะแต่ละเส้นก็มี5 องค์ 6 องค์ 7 องค์ 8 องค์ 9 องค์กับผมตรงนี้10 องค์ประมาณนี้บางทีก็5 องค์เนี้ย นะ ก็จะผัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยกับผมตรงนี้ครับผมนะเนี่ยขอให้ท่านชมเนี่ย อันนี้ใส่สร้อยเลสใหญ่ครับผมนะอันเนี้ยข้าพเจ้าโอ้โหสวยนะครับตรงนี้ จำวันอาทิตย์ครับผมเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาห่วงใหม่ครับผมห่วงเล็กไปเนาะเอาห่วงใหญ่ห่วงครับผมนะเพราะเลสใหญ่ครับผมตรงนี้เบาด้วยครับผมเล็กด้วย เนี่ย เรียกไปแล้วเดิมกับผมตรงนี้ข้าพเจ้าถูกใจมากเลยชอบมากเลยตรงนี้ ก็กราบอาราธนาท่านแล้วตรงนี้ครับผมนะ ขอพระเมตตาท่าน ขอให้ลูกมีโชคมีลาภหนึ่งครับผมและขายที่ดินได้ครับผมนะ คือขายแพงอาจจะขายยาก แต่ขอให้ขายได้ครับผมนะ ราคาอาจจะต่อรองลดหลั่งลงไปตรงนี้ ข้าพเจ้าได้มีเงินมีทองกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผมนะมีกินมีใช้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง มีเงินล้านอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ครับผมนะ เพราะตอนนี้ไม่มีเงินครับผมนะมีเงินน้อยมาก นะต้องขายสมบัติแล้วตรงนี้ครับผมนะก็โอเคยังมีที่ดินที่จะขาย ครับผมตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ครับผมขอให้ท่าน ดูกับผมตรงนี้สวยนะครับผมงดงามดีครับผมตรงนี้ โอเคนะครับตรงนี้ ชัดเจนดีนะครับตรงนี้ แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันความเห็นกันตรงนี้กับผมนะ คือพระจะราคาเท่าไหร่โอเคที่เมตตาเราแล้วกันที่แฝงกับถูกโฉลกกับเรา ช่วยเหลือเราต่างหากตรงนี้ครับผมนะจากประสบการณ์ข้าพเจ้าตรงนี้ครับผมนะ พูดจากประสบการณ์จริงๆตรงนี้ต้องผมนะ พระราคา หลักสิบหลักร้อยโอเคหลักพันตรงนี้โอเคครับผมตรงเนี้ย กับผมนะเราจะเอาหลักแสนหลักล้านก็ได้ขึ้นอยู่อะ ฐานะทางเศรษฐกิจของเราตรงนี้ และที่สำคัญที่สุดคือพระที่เมตตาช่วยเหลือเราเท่านั้นครับผมตรงนี้ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ